มีเครื่องออกกำลังกายที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็บ้านน่าอยู่มากนะบ้านพี่แนทนะคะ ดูร่มรื่นดูน่าอยู่มากนะคะ หลังใหญ่หลังโตเลยนะคะน้องบิ๊กสวัสดีจ้านะคะทักทายจากพี่สุนันท์นะคะ สวัสดีครับสาวแนทนะทักทายจากพี่บิ๊กนะคะ สวัสดีค่ะวิวีนะคะทักทายจากพี่นกนะคะบิ๊กนนท์นะสวัสดีค่ะนะทักทายจากทางฝั่งนู้นว่าไงพี่ครึ่งบาทขอบคุณนะคะ หัวใจพลังบวกจากพี่ครึ่งบาทนะคะ love 19ครับนะคะ จากพี่อำนาจนะคะ ขอบคุณนะคะ จุกู้ไปกระโดดไปฟัง <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ love 22ว่าแต่จุกู้นี่คือใครเอ่ยมีใครทราบไหมคะว่าจุกู้คือใครอ่ะสวัสดีครับคุณนกนะคะทักทายจากพี่บิ๊กนะคะ พี่นกเอี้ยงสวัสดีจ้านะคะทักทายจากพี่แนทนะคะ คุณบิ๊กสวัสดีค่ะนะคะทักทายจากพี่นกนะคะ พี่ผัดไทยสวัสดีนะคะ พี่สาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ผัดไทยที่มาแวะมาส่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะ ทางฝั่งบ้านยุยี่สวัสดีค่ะทุกคนจ้านะคะทักทายจากพี่ผัดไทยนะ สวัสดีครับน้องอ๊อฟนะคะทักทายจาก ลุงบิ๊กนะคะ <laughs> พี่ผัดไทยสวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่นกนะคะ สวัสดีครับพี่แนทนะคะทักทายจากน้องอ๊อฟนะคะ พี่ผัดไทยสวัสดีครับนะทักทายจากน้องอ๊อฟนะคะพี่อนุสรณ์สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่อนุสรณ์ คุณนกเอี้ยง พี่นกเอี้ยงก็ให้กำลังใจมานะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ทำไมคุณป้าสวยกว่าเมื่อวานเอ้า เป็นเพราะว่าคุณป้าสระผมหรือเปล่า <laughs> วันนี้ป้าสระผมก็เลยสระผมเป่าผมนะคะ พี่อนุสรณ์สวัสดีครับนะทักทายเมื่อวานนี้คุณป้าไม่ได้สระผม <laughs> วันไหนสระผมแล้วคุณป้าจะสวยขึ้นนะคะสวัสดีครับทุกคนมัดรวมนะคะจากพี่อนุสรณ์นะพี่อนุสรณ์สวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่นกนะคะ สวัสดีครับ คุณอนุสรณ์นะคะทักทายจากพี่วิกนะคะ คุณอนุสรณ์สวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่ สุนันท์นะคะทางฝั่งนู้น ทางฝั่งนู้นโอเคทางฝั่งนู้นรู้สึกว่าคอมเมนต์จะค้างแล้วตอนนั้น สวัสดีค่ะพี่ผัดไทยนะทักทายจากพี่บิ๊กนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ครึ่งบาทนะคะ มาให้อีกล่างหนึ่งพี่สมใจสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทักทายสวัสดีครับน้องยุยี่สวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดีครับคุณสมใจ เย้ตามคอมเมนต์ทันแล้ว <laughs> โอเค ตามคอมเมนต์ทันแล้วค่ะหายเหนื่อยขอดื่มนมแป๊บนึง <laughs> เราจะโตไปด้วยกันนะทุกคน ไม่โตไปไหนแล้วตอนนี้อยู่สูงแค่นี้แหละ สูงอยู่แค่ <laughs> สูงเลยหลักกิโลมานิดนึง <laughs> นึกว่าจะตามคอมเมนต์ไม่ทันพี่สุนันท์ <laughs> ลุ้นลุ้นอยู่ค่ะว่าจะตามคอมเมนต์ทันไหมอ่ะเมื่อกี้นี่นั่งอ่านคอมเมนต์อยู่อย่างเดียวเลยไม่ได้หายใจหายคอเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ แอบดูอะไรจ๊ะคุณลุง เป็นพี่ดีๆไม่ชอบนะ เป็นพี่บิ๊กดีๆไม่ชอบอ่ะ อยากเป็นลุงแหม คนอะไรอ่ะ <laughs> สวัสดีครับทุกบ้านนะคะ จากพี่สมใจนะคะ ว่าแต่วันนี้ลุงบิ๊กทำเมนูอะไรให้คุณป้าทานวันนี้ คนหรือต้นตะไคร้ไป <laughs> เออก็นั่นแหละ ก็พี่เกิดหน้าแล้งไง <laughs> อันที่จริงไม่ได้เกิดหน้าแล้งนะมิถุนาหน้าฝนชัดๆเลยอะแต่ทำไมพี่ไม่สูงอะ ฮะคนอะไรอะทำไม <laughs> เกิดก็เกิดหน้าฝนนะไม่ได้แล้งน้ำไม่ได้แล้งน้ำแต่ทำไมไม่สูงอะ ว่าแต่จุกกู้นี่คือใครอะทุกคนใครทราบว่าจุกกู้คือใครช่วยบอกเจ้าบ้านทีนะ ตอนเนี้ยเป็นจุกกู้เป็นคนนิรนามนะแอบมาส่งกำลังใจ คืนนี้พี่คงเวียนหัวย้ายไปย้ายมาว่ายังไง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะพี่อนุสรณ์นะคะ กระโดดข้ามกำแพงเมืองจีนไปอยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะเท้าขอบคุณนะคะ love 26นะคะ ขอบคุณ love 26มากๆเลยนะคะ อยู่กับน้องก็เหนื่อยแบบนี้แหละพี่อนุสรณ์นะคะHi my name is หมวย Smiley face อ๋อ Smiley face t-shirt yeah smiley face t-shirt <laughs> yeah it's got lots of emotional <laughs> t-shirt เดี๋ยวนะ ไม่ได้ทำเมนูอะไรเลยครับวันนี้คุณป้าอดครับว่าเอา อดเลยทีนี้ป้าได้ดื่มนมอย่างเดียวทั้งนั้นนะป้าก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะวันนี้รู้สึกว่ากลับมาแล้วเหนื่อยไม่ได้ทำกับข้าวนะวันนี้น่าจะได้ทานแกงถ้าเกิดหิวรอบดึกอ่ะน่าจะได้ทานแกงส้ม ของที่เหลือของเมื่อวานนี้ <laughs> ที่เหลือจากเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ยังทานไม่หมดเลย แกงส้มหม้อใหญ่ก็เลยทานไม่หมดนะก็เลยต้องอุ่นทานนะถ้าหิวรอบดึก love 23นะคะขอบคุณนะคะ love 23จากพี่อนุสรณ์นะคะอยู่ทางฝั่งบ้าน เอ่อ